อย่าขึ้น อย่าขึ้น
ก็แม่ให้ขึ้น
แม่ไม่ได้ให้ขึ้น แม่ให้ขึ้นบนที่นอนไงคะ ใช่ไหมคะ
ก็ใช่
ใช่ ปอมแปม ปอมแปมบอกว่าไม่ได้ขึ้นรถรางเพราะอะไรนะ รถมันเต็มเหรอ
ไม่ คนมันเต็ม
รถมันเต็มไม่ใช่เหรอ
คนมันเต็ม
คนมันเต็มไหน
คนมันเต็มที่นั่น
อ่ะ ปอมแปมคะ สุภาษิตวันนี้เสนอคำว่า
จัดแมวอาชา
หกศาสตร์ เหมือนใคร
เหมือนแม่ต่าย
ว้าย เหมือนแม่ต่ายทำไมอ่ะ
เหมือนแม่ต่ายไง
เหรอคะ
แล้วป้าจะพูดง่ายไง
พูดว่าไง
พูดว่า สวนสัตว์มีขีด
คิดอะไร
สวนสัตว์มีขีด
อ๋อ น้องไปบอกตาคมว่าไง
น้องแปม
อ๋อ ขอโทษ น้องแปมบอกตาคมว่าไงเจ้า
บอกตาคมว่า แต่โอเค น้องแปมเลย
เตะอะไรนะ
เตะลูกพี่นะ
จบข่าว เขา สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ